เวลาจากโชว์ LOL อะไรเงี้ยเราเห็นภาพไบร์ทวินแบบมีฮิปฮอปมีอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่เราเล่นมาเรายังไม่มี part ฮิปฮอปเลยถูกไหม
อ่าครับ
เราก็เลยพยายามที่จะเลือกแรปเปอร์สักคนหนึ่งที่ตัวท็อปอะอยากได้แบบ
ท็อปที่สุดของประเทศ
อยากได้ตัวท็อปสักคนหนึ่งแล้วผมคิดใครไม่ออกจริงๆนอกจากพี่กอล์ฟ Fucking Hero
โอ้โห ทำไมมันเป็นเกียรติกับผมอย่างนี้คือเอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ
ครับ
ผมเข้าใจเอาเองนะ
อ่า
เพราะว่าผมคิดเอาเองว่าที่คุณเลือกผมมาเพราะว่าเรายืนกัน3คนแล้วจะคล้าย F4 มากๆเลย หมายถึงว่าเรา3คนน้ำหนักรวมกันเท่ากับ F4 4คน เป็นความฝันของผมมากผมขอคุณอย่างหนึ่งไม่ไว้วันนี้
ไม่
Merry Christmas
โอ้ครับ
ผมขอของขวัญคุณอย่างหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ ยังไงครับ
ยังไงฮะ
ผมเนี่ยโตมากับ F4 ยุคแบบไต้หวัน
ครับ
โอ้ใจให้ผมแบบ
ผมขอได้ไหม
ยังไงครับ
ผมขอแบบคุณสามคุณทำกับผมครั้งนี้อย่างเงี้ย
ขอโทษนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวไม่
วันนี้รันทูไม่มี
วันนี้
ได้ไหม
ได้
ได้ไหมได้ไหม
ครับพี่
ไม่
ตัดออกก็ได้ตัดออกก็ได้ถ้ามันติดอะไรตัดออกก็ได้
ได้
ได้นะได้นะ
กันเองวันนี้ปาร์ตี้ในบ้าน
นับ เดี๋ยวถ้านับ1 2 3 4แล้วพูดพร้อมกันว่า F4 นะ
ผมขอทุกคนพร้อมกันได้ไหม
พร้อมนะ
ทุกคนนะ
พร้อมนะ
ดิวนานี้นะดูอยู่นะ
ดูอยู่นะ
พร้อมนะทำท่าเดียวกันนะ
พร้อมนะพร้อมนะทำท่าเดียวกันนะ
โอเค
1 2 3
โอ้
มันเป็นยุค90นะผม ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมาก
เพลงขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณพี่กอล์ฟมากครับจริงๆคือผมไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่กอล์ฟเลยครับ
ครับผม
คืออย่างล่าสุดเนี่ยก็ไปงาน Big Mountain กับพี่ไบร์ทใช่ไหมครับได้ร่วมงานกับพี่ไบร์ทเนี่ยค่อนข้างหลายงานแล้ว
หลายรอบแล้วหลายรอบอยู่
ผมขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยได้ไหมครับ
มองว่า
อย่างผมนี่พอจะเป็นแบบว่า แรปเปอร์ได้ป่ะแรปเปอร์
ไม่แบบคิดภาพแบบทำเพลงแล้วแบบเอ้ยพี่กอล์ฟแรปอยากได้ main vocal อะไรอย่างเงี้ย คิดดู main dance
ผมกำลังจะมาถามบนเวทีเพื่อเป็นคำมั่นสัญญาเลยว่าปีหน้าขอไบร์ทวินหรือว่าวินคนหนึ่งมาขึ้นโชว์มีสักเพลงหนึ่งได้ไหม
อยากฟังไหมครับ
อยากฟังไหมฮะ
โอเค
อยากฟังไหมฮะ
แต่เมื่อกี้ผมชอบเพลงเมื่อกี้มากเลยอะเสียดายอยากเล่นด้วย
มันนี่
ใช่ผมชอบศิลปินท่านหนึ่งในเพลงนั้นมาก
อ๋อใคร
นั่นก็คือ
มินนี่
จริงๆมีอีกท่านหนึ่งครับพี่ก๊อฟ
ครับ
ผมชอบเขามากชอบมาก
ใครเขา
โยบอยทีเจครับ
คุณไม่พูดอะไรออกมาให้มันตรงไปตรงมาซะหน่อยแล้วครับผม
ชอบพี่กอฟชอบพี่กอฟชอบพี่กอฟ
ชอบพี่กอล์ฟชอบพี่กอล์ฟ
ขอบคุณมาก
ชอบพี่กอฟ
ชอบพี่กอล์ฟ
เลยครับผม เป็นเกียรติมากครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับผมยินดีมากครับขอเสียงให้พี่กอล์ฟ Fucking Hero อีกครั้งครับ
ขอบคุณพี่กอฟครับ เย้
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณไบร์ทวินมากครับ